แตกกระจาย 3 ตัวบนล่าง 417 61 กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ มาเจอกันกับทางช่องของ Monney News อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางของแอดดุ่ยภรัญ หลังจากงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาแอดดุยก็ทำสถิติแตกกระจายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 คือเลข 417 และก็รางวัล 2 ตัวข้างล่างนะคะ คือเลข 61 นะคะ แอดดุยก็ฟาดเรียบแตกหมดทั้งบนทั้งล่างนะคะ และงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ แอดดุยก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ทั้งหมดมีชุด 3 ตัวและก็ชุด 2 ตัวนะคะ ใครดูก่อนได้ก่อนนะคะ แตกปุ๊บปล่อยปั๊บไม่รอช้านะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนะคะแอดดุยให้มาเลขมีทั้งหมด 3 หลักนะคะ เป็นชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นแรกแอดดุยให้เด่นที่ 0 เจาะให้ 2 ตัวคือเลข 08 นะคะ หลักที่ 2 ให้เด่น 3 เจาะให้ 2 ตัว 2 หางคือเลข 37 38 นะคะ ส่วนหลักที่ 3 แอดดุยให้เด่นที่ 7 เจาะให้ 2 ตัว 2 หางคือเลข 27 แล้วก็ 87 นะคะสำหรับ 3 ตัวแอดดุยให้มาทั้งหมด 3 หางนะคะ คือเลข 527 และก็ 587 นะคะ และก็ 487 และยังเน้นย้ำชุด 2 ตัวให้อีกนะคะ ทั้งหมด 4 หาง ขีดใต้เส้นสีแดงๆ คือเลข 08 37 27 และก็ 87 นะคะ และนี่ก็เป็นแนวทางของแอดดุ่ยภรัญนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ให้เป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนจากกันไปคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ